โอ้กระเทียมใหญ่เบิดแล้วพี่น้องพุ่นนะ เขียวจวนห้วนเขียวไปเบิดแล้วพุ่น ตัดเอาจักกำก่อนพี่น้องจ้าอู้ใหญ่เบิดแล้ว พุ่นนะ มีแต่ปลากระเทียมดงกระเทียมชัดๆเลยนี่พี่น้องจ้า ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องตัดเอาจักกำก่อนจ้า เอาไปยังฮู้บ่ <laughs> ฮู้พี่น้องข่อยจะเอาไปให้แม่ย่าแม่ย่าเพิ่นกินแบบนี้ แต่ข่อยบ่เอาดอก ตัดไปเล่าก่อน ตัดไปเล่าจักกำก่อน ยายเรากินแบบนี้เราไปหั่นหั่นใส่อาหารเช้าเรา หลายคักหลายแน่เนาะพี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดจั่งกินบุผู้เฒ่า เพิ่นไปหั่นน้อยๆ หั่นน้อยๆมุนๆฝอยๆ ตัดไปให้เลาก่อน หมู่เพิ่นพร้อม ข้างบ้านเนี่ย หลาย ใหญ่เบิดแล้วเด้อกระเทียมพี่น้อง ข่อยบ่กินแล้วอันนี้คาแข้วมันเหนียวแล้ว มันเหนียวมันคาแข้วมันติดแข้ว ไปโลดมันไปปั่นกันกินผู้เฒ่า เว้ยแต่อ่อนซ้อนแต่มันน่ะเหนียวพี่น้องบ่ไหวข่อยบ่เอา ไปเฮ็ดจั่งใดกินแบบนี้มีแต่เขาเจ้าเอาไปคั้นส้มแล้วมันเหนียวเนาะ <laughs> พอแล้วล่ะพี่น้องมันกินบ่เบิดดอก ไปหลายๆแล้วก็กินบ่เบิดแล้วก็ไปแช่น้ำไว้หั่นเหี่ยวเบิด พอแล้วจ้ะ หลายคักเนาะพี่น้อง หลายคักแล้ว เอาไปให้แม่ย่า แม่ย่ากับแม่ป้าเนี่ยเพิ่นจะกินจั่งซี้ล่ะ <laughs> สำหรับยายเมย์น่ะบ่กินแล้วแข้วติดแข้ว มันใหญ่เบิดแล้วพี่น้องมีแต่ถ้ารอบัดนี้ข้อยสิรอเพิ่น รอถ้ามานั่น อันนั้นพี่น้องถ้ามาเก็บดอกเพิ่นบัดนี้ถ้ากินดอกเพิ่นบัดนี้ อันจั่งซี้ยายเมย์บ่ต้องการแล้วจั่งซี้ อืมหลายคักหลายแน่คุณ หลายสุเบิ่งพี่น้อง ดงกระเทียม อยู่ประเทศเยอรมัน พอแล้วเก็บไปให้ยาย ยายเม่บ่เอาละ อืม พุ่นนะงามคักงามแน่เนาะพี่น้อง เป็นดงเลยจ้ะถ้ารอมาเก็บดอกเพิ่นพี่น้องบัดที่นี้ หลายคักอีหลีอีหลอแล้วนี่พี่ หลายสุเบิ่งเนาะพี่น้อง ออกโพดออกโพสั่งบ่ไปเกิดอยู่ประเทศไทยเนาะ งามคักงามแน่พุ่นนะเป็นกอเป็นกออยู่บอกก็ว่าพี่น้องป่ากระเทียมป่านี่อัน งามงามป่านี่ ออกหลายอีหลีเด้ป่านี่พี่น้องพุ่นนะ อันนี้ห้อยคนมาตัดอยู่จ้ะ งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง มันซ้อนเป็นดงแล้วนี่จ้ะนี่ เป็นกอเป็นกออยู่ อืมถ่ายสุเบิ่งพี่น้องจ้ะ ข่อยเลิกงานมันพอดี แม่ย่าละโทรมาไปตัดกระเทียมมาให้ในเด้อว่าซั่น ไปปั่นหมู่เพิ่นนำเพิ่นว่าก็เลยตัดไปเพิ่นกำหนึ่ง ให้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง อืมถ้ารอเพิ่นนั่นบัดนี้งามๆแล้วก็ดอกเพิ่นขึ้นเก็บไปผัดโอ้ยแซ่บคักพี่น้องจ้ะ คือจั่งดอกผักบัวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ผู้เขาเจ้ามักกินนั่นใบแก่ๆจั่งซี้เขาเจ้าก็เอาไปคั้นส้มเนาะ แต่ยายแม่บ่เก็บยายแม่เก็บเอา ซุมมันเป็นอัน เป็นหน่อล่ะพี่น้องข้อยก็สิไปหาเก็บซุมมันขึ้นรุ่นเนาะซุมเป็นหน่อ ป่านี่เพิ่นสิขึ้นก่อนหมู่เดะนี่พี่น้องที่ข้อยเที่ยวมาเก็บน่ะพามาเก็บน่ะพี่น้องนี่ ป่านี่มันขึ้น มันขึ้นก่อนหมู่พี่น้องจ้ะ อืม หลายอีหลีเขียวจนหวนอยู่งามเนาะ โอ้พุ่นน่ะ แต่อ่อนซ้อนให้ ถ่ายสู่เบิ่งเนาะพี่น้องจ้ะ กระเทียม ข้อยเคยก่นไปปลูกบ้านเฮาอยู่เดะพี่น้องเว้าก็เว้าเนาะเว้าสู่ฟังพี่น้อง มันบ่ตายแหมบ่ขึ้นแหมข้อยขุดไปปลูกอยู่เดะขุดเป็นหัวไปเลย อืม มันเป็นอิหยังแล้วดินบ้านเฮามันร้อนโพดบุนี่เนาะอยู่นี่เพิ่นหนาวเพิ่นเย็นเนาะอยู่เยอรมันนี่นะ อืม เพิ่นขึ้นคักขึ้นแน่ ไปบ้านเฮาตายเบิดพี่น้อง บ่ขึ้น ข้อยมาถ่ายทุกมุมสู่เบิ่งพี่น้องมันเป็นป่าเป็นดงเด้ออยู่นี่เนาะ เป็นป่าเป็นดงเลย นั่นมาถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ แต่ว่ามันขึ้นจักหน่อยอีกจักเดือนหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยเขาเขาย่างบ่ได้เลยนี่ เขาย่างบ่ได้บุบ่ได้เลยนี่ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณคุณน้ำมุกน้ำใจจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอมาถ่ายกระเทียมสู่เบิ่ง มาเด็ดเอาหน่อยหนึง <laughs> นะงามงาม ซ่อน ถ้าเพิ่นเป็นดอกเขาสิพามาเก็บพี่น้อง งามหลาย ถ่ายกระเทียมให้ดู ปลากระเทียม พี่น้องผักตัวนี้นะกินได้เด้อจ้ะนี่ผักตัวนี้นะ กินได้เพิ่นมีชื่ออยู่ แต่ว่าข่อยอั่นสิเว้าสู่ฟังพี่น้องจ้ะคันผู้ใดสิเก็บผักนะก็ให้ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง นี่ มือเก่ามือใหม่คือกันพี่น้องจ้ะ อืมต้องศึกษาให้ดีๆเพราะว่ามื้อนี้ข้อยไปเบิ่ง อันเพื่อนบ้าน ของแม่ป้าข่อยเพิ่นคนศิลปินพี่น้องจ้ะเว้าปันฟังเนาะ เพิ่นไปเก็บผักหยังบุมากินท้องร่วงแหมพี่น้องได้เข้าโรงบาลสามมื้อแล้วยังบ่ได้ออกเลย ผู้ใดสิเก็บก็ให้เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องให้ศึกษาให้มันดีๆบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเก็บเก็บตามเพิ่นบ่แม่นเดะพี่น้อง ยายเมเก็บผักนี่บ่ได้เก็บตามผู้ใดเดะพี่น้องยายเมเก็บตามที่ยายเมไปศึกษามาจ้ะศึกษาเก็บผักเก็บเห็ดมา อืมบ่เก็บตามผู้ใดเดะพี่น้องบ่มั่นใจอย่าไปเก็บเด้อจ้ะเพราะว่าไปเบิ่งเพิ่นมามื้อนี้แหละ จักว่าเพิ่นกินผักอิหยังบุข้อยก็บ่รู้คือกันพี่น้อง เว้ายังบ่จบเนาะ จักว่าเพิ่นไปกินผักอิหยังบุนี่พี่น้องท้องเพิ่นร่วงนี่ผักอันนี้กินได้เด้อจ้ะ ท้องเพิ่นร่วงพี่น้องจ้ะเดี๋ยวข้อยสิเว้าเรื่องมันยาวเนาะ มันก็กินได้พี่น้องผักคารามินผักตัวนั้นก็สิเอิ้นเพิ่นผักขนนก พี่น้องตัวนั้น นี่ผักคารามินข้อยเก็บมาประจำข้อยลงเป็น เป็นหกเจ็ดคลิปแล้วนี่ก็กินได้กินแซ่บนี่ อืม อืม แต่ผักคาดามินนี่นี่พี่น้องจ้านี่เพิ่นจะขึ้นใหม่ๆนี่นะนี่ นี่ นี่แหละพี่น้องนี่ กินได้จ้ะ กินเก็บกินอ่อนๆสิละพี่น้องนี่นะเก็บแล้วเขาก็เอาไปแช่น้ำไว้เนาะพี่น้องจ้ะ ไปแช่น้ำอย่างหน่อยก็สักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงเด้อพี่น้องเพราะว่าในตำราเพิ่นบอกมาจั่งซั้นน่ะจ้ะเพราะว่าตำราข้อยนี่เพิ่นสิบอกเรื่องอยู่เรื่องกินเบิดเด้อพี่น้อง ข้อยสิเว้าเรื่องอีนางน้อยหั้น <coughs> สู่ฟังเนาะ <coughs> นี่ จักว่าเพิ่นไปเก็บผักอิหยังมากินพี่น้องจ้ะ อืม ท้องร่วงเพิ่นนะตะลีตนมันให้ อืมคันสิเก็บกินก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจ๋าอืม ยายเมบ่เก็บตามผู้ใดเด้อต้องศึกษาเบิ่งคักๆพี่น้องการอยู่การเก็บผักกินเนาะผักมันมีหลายมันคือกันหลายพี่น้องจ๋า ท้องหลอกท้องร่วงมาเข้าโรงบอกโรงบาล อืมบ่คุ้มค่าจ้ะพี่น้อง บ่ว่าเห็นเพิ่นเก็บเก็บตามเพิ่นต้องศึกษาเบิ่งดีๆจ้าพี่น้องจ๋า เป็นห่วงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องช่วงนี้ผักป่าเพิ่นกำลังออก อืมผักป่าเพิ่นกำลังออกพี่น้องจ้าอันนี้เขามาถ่ายสู่เบิ่งมันเพิ่นสิออกนำข้างจั่งซี้นี่ พุ่มดอกไม้เขาเจ้าปลูกไว้อันนี้มาถ่ายตัวอย่างให้เบิ่งจ้าอันนี้ มันออกอยู่ข้างอัน อันดอกไม้ข้างหม้องเพิ่นปลูกดอกไม้นี่นะ อืม กินได้ผักตัวนี้พี่น้องเก็บซ้ำนี่แหละกินพี่น้องนี่อืม ตามตำราข่อยเนาะเก็บซ้ำนี่แหละกินพี่น้องนี่ กำลังขึ้นเป็นพุ่มถ้าเป็นเป็นเป็นดอกสูงแล้วก็บ่ต้องไปกินพี่น้อง อืมคันเป็นดอกสูงแล้วนะแต่กินก็กินได้อยู่แต่คันละกินให้พอประมาณจ้ะ เก็บกินอ่อนๆนี่พอดีพี่น้องจ้ะ ยายเน่แม่นี่เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเบิ่นว่าเว้านี่เจ้าของดอกข่อยบ่เก็บผักตามผู้ใดเด้พี่น้องข่อยเก็บตามข่อยที่ข่อยศึกษามาข่อยจั่งกล้าเก็บข่อยมั่นใจข่อยจั่งกล้าเก็บกล้ากินพี่น้องจ้ะ เฮ็ดให้เราท้องหลอกท้องร่วงได้ เข้าโรงบอกโรงบาลบ่คุ้มค่าเสียเวลาเวลาเนาะพี่น้องไปหาเบิ่งผักแนวใหม่จ้ะนี่ข่อยมาถ่ายให้เบิ่งผักคาดามินพี่น้องกำลังออกเต็มสวนเด้นี่ อืม อืมเนี่ยต้นน้อยๆจั่งซี้นี่ ไปลวกไปแกงอ่อมจั่งซี้นะพี่น้องนี่นะนี่ นี่เก็บ มันออกอยู่ในสวนผักในสวนดอกไม้พี่น้องนี่ เก็บแกงอ่อมไปเฮ็ดสลอกสลัดกินกินกับป่นกับแจ่วล้างให้สะอาดสะอาดพี่น้องแช่น้ำเกลือจักชั่วโมงสองชั่วโมงมันว่าไปแช่แช่ไว้สิบนาที เอามากินล้างมามันมันบ่นี่เดะพี่น้องต้องแช่ซะก่อน อืมมันหลายอย่างเนาะบ่เว้าดอกทั้งสรรพคุณน่ะพี่น้องเว้ามากเพิ่นก็เว้าหลายเพิ่นสิว่าเว้ามากอีกรู้มากอีกข่อยบ่แม่นหมอดอกแต่ว่าข้อยก็ศึกษาพี่น้องจ๋า ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะนี่มันมาออกนำอัน อัน สวนดอกไม้นี่หลายคักนี่ผักอันนี้แต่ไปเก็บนำทุ่งนาหลายโพดพี่น้อง อืมกำลังพอดีกินเลยพี่น้องพู้นถ่ายสู่เบิ่งจ้ะพู้น อืม หลายคักมีแต่ผักอันเดียวเก็บซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอดีเลยนี่ เอามาถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ นี่ มีแต่เพิ่นถอนทิ่มแล้วนี่ พู้นน่ะหลายคักมันกำลังขึ้นผักอันนี้พี่น้องกินแซ่บ ถ่ายสู่เบิ่งนะจ้ะโอ้ยหลายคักหลายแน่นี่ อยู่เรือนข้อยก็ยังหลายหลาย <coughs> อืม เนี่ยเพิ่นกำลังสิออกดอกนี่พี่น้องอือ นี่กำลังสิออกดอก ข้อยมาถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องอยู่สวนดอกไม้งามคัก พี่น้องอันนี้นะผักแว่นฝรั่งนี่น่ะเนี่ยเนี่ยต้นเพิ่นนี่นี่พี่น้องเนี่ยถอนให้เบิ่งเนาะเพิ่นมาเกิดอยู่ข้างสวนนี่ นี่ ผักแว่นฝรั่งนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องนี่ นี่แม่นเบิดนี่พี่น้องจ๋านี่ ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะเพิ่นมาเกิดอยู่ข้างสวนนี่ นี่ นี่คือผักแว่นฝรั่งจ้ะ ถ้าเพิ่นเป็นต้นใหญ่ๆเป็นกอใหญ่ๆนี่ กอท่อน ท่ออัน ฝาปิดหม้อพุ่นน่ะพี่น้องอันนี้อันนี้เพิ่นน้อย อันนี้เพิ่นน้อยจ้ะนี่ถอนสู่เบิ่งเนาะ นี่ นี่คือผักแว่นฝรั่งจ้ะ นี่ นี่ กินแซ่บกรอบ นี่พี่น้อง อืม ภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้นเทลลาเคา อืม เทลลาเคา นี่ไปสิเบิ่งเนาะจ้ะ มันมาออกอยู่ข้างสวน แม่ย่าเต็มเลยพุ่น อืม ออกนำข้างสวนสินะพี่น้องนี่ เก็บไปกินได้นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่คือผักแว่นฝรั่งจ้ะ มาถ่ายสู่เบิ่งเพิ่นยังอ่อนๆอยู่เนาะนี่เด้ อืม ถ่ายสู่เบิ่งเพิ่นยังอ่อนๆอยู่ ผักแว่นฝรั่ง แม่นเบิดพี่น้องนี่ อันนี้มันผักคาดามินดอกพี่น้องนี่ เก็บกินจนเบื่อแล้วพี่น้องนี่ ถุงมือเขาก็บ่ได้ใส่ถุงมือขาด <laughs> นี่ผักคาดามินเก็บกินจนเบื่อแล้วพี่น้องนี่ ยายแม่น่ะนี่ นี่ คาดามินเพิ่นบ่งามปานใดนี่ เอาไป กินสดก็ได้พี่น้องสลัดก็ได้ อืม งาม กินก้อนอ่อนนี่พี่น้อง นี่คันเก็บไปกินกินอ่อนๆสิแล้วนี่จะแซ่บ เก็บลงหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เอาไปแกงใส่ปลาแล้วนี่พี่น้องนี่เนาะ โอ้ยบ่มีถุงมือใส่ มันยังเป็นเบี้ยอยู่พี่น้องนี่ ผักคาดามีนไปล้างเอา มักออกนำไร่นาจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ โอ้ข่อยเก็บยากพี่น้อง <laughs> ถุงมือข่อยขาดบ่มีถุงมือใส่ นี่ผักสนิทนี่ก็กินได้พี่น้องที่อัน ต้นนั้นเพิ่นสิใบมีขนน้อยๆนี่นะ ขาวๆที่ข้อยเคยถ่ายลงอยู่นะข้อยสิเอิ้นเพิ่นผักอันนั้น ผักขนนกพี่น้องนี่กินได้จ้ะกินสดเฮ็ดสลัดใบอ่อนๆนะพี่น้องอันนี้มันแก่ นี่ก็กินได้นี่ดอกมันสิออกขาวๆหรือสีชมพูจักหน่อยนี่เป็นสลัดพี่น้องนี่ กินสดๆจ้ะ นี่ดอกเพิ่นพี่น้องนี่ ดอกเพิ่นก็ไปเฮ็ดอันน้ำซอกน้ำซ่า อันยอดอ่อนๆใบเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดสลอกสลัดกินพี่น้องนี่แหละดอกเพิ่นนะกินได้เด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยเก็บบ่ได้พี่น้องอันข้อยบ่มีถุงมือ ถุงมือข้อยขาด <laughs> อืม ผักเสี้ยนฝรั่งกำลังสิขึ้นพี่น้อง อืม เป็นกอน้อยๆอยู่นี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง อืม กำลังเริ่มขึ้นอ่อนๆเนาะ นี่แม่นเบิดเด้นี่พี่น้อง ผักเสี้ยนฝรั่งนะกำลังขึ้น เป็นกอน้อยๆ มันแต่สิขึ้นพี่น้อง ผักเสี้ยนฝรั่ง